สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ยี่ห้อ Eminent นะครับ มารีวิวกันนะครับ ว่าจะใช้งานกันไปยังไงครับ ก่อนอื่นก็ข้ามขั้นตอนในการใส่ถ่านนะครับถ่านจะใช้ 3A 2 ก้อนนะครับ อยู่ด้านหลังของรีโมทนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม กันเลยนะครับ มาดูหน้าตาของปุ่มต่างๆก่อนนะครับ ปุ่มที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ เปิดและปิดแอร์นะครับ ปุ่มนี้คือปรับอุณหภูมิลง อันนี้ปรับอุณหภูมิขึ้นนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ โหมดเลือกการทำงาน โหมดความเย็น โหมดไล่ความชื้น และโหมดพัดลมนะครับ ปุ่ม แฟนก็คือปรับ speed พัดลมนะครับ High Medium Low นะครับ ปุ่มสวิงคือสวิงบานเกล็ดและตั้งบานเกล็ดตามองศา ที่เราชอบนะครับ ปุ่ม iFeel คือปุ่ม ปรับอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ ปุ่มนี้นะครับมีเฉพาะ ปุ่มฟอกอากาศและดึงอากาศจากภายนอกอากาศบริสุทธิ์เข้ามานะครับก็มีเฉพาะแบบรุ่นพิเศษเท่านั้นนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่น่ามีครับ ปุ่ม sleep คือปรับอัตโนมัติในการนอนหลับครับ เพื่อให้การนอนหลับสบายนะครับ อันนี้ปุ่ม temp นี่ก็คือดูอุณหภูมิ ห้องและอุณหภูมิภายนอกนะครับ มีเฉพาะบางรุ่นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ timer on ตั้งเวลาเปิดนะครับ อันนี้คือล็อก clock นะครับ ตั้งเวลานะ ปุ่มถัดมาคือ timer off นะครับ ตั้งเวลา ปิดนะครับ ปุ่ม turbo turbo คือพัดลมจะแรงสุดนะครับ ใช้กรณีที่เราเปิดแอร์ใหม่นะครับ แอร์อุณหภูมิในห้องมันจะ สูงนะครับ มันจะอากาศร้อนเราก็ต้องเปิดใช้ตัวนี้เพื่อระบายความร้อนนะครับ Light นี่คือปิดและเปิดไฟหน้าจอที่คอยเย็นนะครับ X fan คือปุ่มที่มีแต่พัดลมนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ครับ มัน พัดลมคอยเย็นจะ ดับหลังจากเราปิดเครื่อง 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันใช้งานกันเลยนะครับ ตอนแรกเราก็เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ปึ้งกดที่ปุ่ม on off นะครับ เปิดแอร์ปึ้ง หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดแอร์ ตอนนี้อยู่ในโหมดความเย็นนะครับ นี่ครับ แฉกๆนี่ครับ โหมดความเย็น อุณหภูมิ 25 องศาครับ fan speed พัดลมเป็นอัตโนมัติครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือก มาดูที่โหมดกันก่อนนะครับ ส่วนมากที่จะตั้งกันผิดครับเดี๋ยวมาดูที่โหมดกันก่อน โหมดอย่างนี้เรากดมันจะไหลไปเรื่อยอันนี้โหมดความชื้นนะครับ ไล่ความชื้นนะครับ คือคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดไปแอร์ในห้องก็จะไม่ค่อยเย็นเลยนะครับ คือไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งเพื่อจะไล่ความชื้นก่อนปิดแอร์อะไรก็ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มาตั้งเป็นโหมดความเย็นกลับคืนมา แล้วนี้คือโหมดพัดลมนะครับ พัดลมก็มีแต่พัดลมอย่างเดียว เพื่อระบายอากาศภายในห้องนะครับ ปุ่มนี้ก็ปุ่ม ฮีเตอร์นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มี มีเฉพาะบางรุ่นนะครับ น่าจะอยู่ในต่างประเทศนะครับ อันนี้คือปุ่มอัตโนมัตินะครับ หลักๆที่ผมแนะนำให้ตั้งก็คือปุ่มนี้ครับ ปุ่ม โหมด cool หรือโหมดความเย็นนะครับ แล้วพร้อมกับ การปรับอุณหภูมินะครับสมมติตอนนี้มี25บางคนก็ชอบฉ่ำๆ23ก็ได้ครับ แล้วเราแต่เพื่อ เป็นการ ประหยัดไฟและเราควรตั้งอยู่ในการเล้งอุณหภูมิคือ 24-26 องศานะครับ ของกระทรวงพลังงานนะครับ ผมตั้งไว้25แล้วกันครับ โอเคนี่ครับ แล้วทีนี้ มาดูที่แฟนนะครับ speed พัดลมตัวนี้มันเป็นอัตโนมัติอยู่นะครับ พัดลมอัตโนมัติก็จะทำงานอัตโนมัติ เรื่อยๆนะครับ คือหมายถึงว่า เซนเซอร์จับอุณหภูมิในห้อง ถ้าอุณหภูมิห้องสูงก็จะเป็น speed high ครับ ถ้า ห้องเริ่มเย็นก็จะเป็น medium และเป็น low นะครับ จับอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งแบบ คงที่สมมติว่านี่คือ speed low นะ speed 1นะครับ ก็ได้นะครับ speed 2ก็ได้ บางคนก็ชอบฉ่ำๆทั้งคืนเลยก็ speed 3นะครับ ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ตามใจชอบแล้วเราก็จะตั้งไปครับถ้าเรากดอีกทีก็จะเป็นอัตโนมัติครับเป็น auto นะ บางคน ชอบเงียบๆเวลากลางคืนก็มาปรับที่เป็น speed 1นะครับ ทีนี้ปุ่มถัดมาจะเป็นสวิงนะครับถ้าว่าเรากดปึ้ง อันนี้เป็นอัตโนมัตินะครับสวิงถ้าเรากดอีกทีก็จะเป็นยกเลิกถ้ากดอีกที กดอีกทีก็จะเป็นองศาอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ตามใจชอบนะครับ บางคนก็มีเด็กก็ไม่อยากให้โดน ตัวคนเท่าไหร่ก็กดขึ้นข้างบนเลยก็ได้ครับเนี่ยครับเรากดลงมาก็จะลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับลงมาเรื่อยๆ อันนี้คือลงสุดนะครับ องศาลงสุด อันนี้ก็คือ สวิงเฉพาะอยู่ตรงนี้ครับ จากล่างขึ้นแค่ถึงครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับตามลูกศรเลยนะครับ เนี่ยนี่คือ เฉียงขึ้นบนนะครับ จากองศาแล้วก็ขึ้นบนสุดนะครับ ถ้าเรากดอีกทีนี้คือสวิงครับ ถ้าเรากดก็คือยกเลิกก็คือตามองศาที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะครับ นี่คือสวิง โอเค ปุ่มนี้ผ่านไปนะครับ แต่ถ้าเรามากดปุ่ม iFill นะครับ iFill ก็จะจับอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ ปึ้ง สัญลักษณ์ ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ฟิลแต่ถ้ากดยกเลิกก็จะ หายไปนะครับ กดปุ่มเดิมนะครับ ยกเลิกก็จะหายไป กดผิดครับ กด sleep I feel กดอีกทีปึ้มนี่ก็หายไป ปุ่มนี้ผมก็จะผ่านไปนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีใช้งานมันเป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือปุ่มฟอกอากาศ และปุ่มอากาศบริสุทธิ์จากภายนอกนะครับ ถ้าเรากดลองกดก็ได้ กดปึ้งอันนี้คือฟอกอากาศอันนี้อากาศบริสุทธิ์จากภายนอก ถ้าเราจะใช้งานทั้งสองอย่างก็จะ ขึ้นนะครับ กดอีกทีก็จะยกเลิกนะครับยกเลิก ปุ่ม sleep นะครับ ถ้าเรากดปึ้งก็จะมีรูปเนี่ยครับ รูปประจำครึ่งเสี้ยวนะครับ แล้วมีรูปดาวครับ คือ ระบบจะจับอุณหภูมิอัตโนมัติเพื่อที่จะให้เรานอนสบายนะครับแต่ถ้าเรากดอีกทีก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ปุ่ม temp เนี่ยครับกดก็คือมันจะมีจับอุณหภูมิภายในห้อง จับอุณหภูมิภายนอกนะครับนี่ครับดูสัญลักษณ์ครับ มีเฉพาะรุ่นบางรุ่นนะครับ อันนี้ ครับ อันนี้ time on ตั้งเวลา แต่ การตั้งเวลาเราต้องตั้งเวลา นาฬิกาตรงนี้ให้มันตรงก่อนนะครับ หมายถึงว่าตรงก็คือให้เวลามันเป็นปัจจุบันก่อนนะครับนี่ตรงนี้ครับ สมมติว่าเวลาปัจจุบันมันผมตั้งให้ตรงแล้วครับ สมมติว่าใครไม่ตรงถ้าใครไม่ตรงก็ต้อง ตั้งตรงนี้นะครับ กดเลยครับสมมติว่าเป็น090แล้วกันนี่ครับ ปึ้งอันนี้กระพริบเราก็ลดลงลดลง ลด นาทีลงให้เป็น090ครับถ้าเรากดแช่มันจะเป็นลงทีละ10นะครับแต่ถ้าอันนี้มันใกล้ได้090แล้วนะครับ090แล้วกัน090แล้วปล่อยไว้กันนะครับเดี๋ยวเวลามันก็จะอัตโนมัติเองนะครับหมายถึงว่าทำงานอัตโนมัติ อ๋อเราไม่ได้กดมันเมื่อกี้มันต้องกดย้ำอีกทีนะครับเอาใหม่ครับทด ตึ้ง กดนี้เราก็ต้องกด พอกดนี้เราก็ต้องกดคล็อกอีกทีนึงครับเพื่อ ตั้งให้มัน ให้ยืนยันการทำงานนะครับ หนึ่งเรากดคล็อกที่นี่เป็น090แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราตั้งเปิด ถ้าเราลองกดตั้งเปิดก่อนนะครับ ปึ้ง ตั้งเปิดสมมติว่า09ประมาณ0930เราจะให้เปิดแอร์เรากด time on ใหม่ครับ090กดแชร์เลยนะครับ0930นะครับเปิดแอร์ เลย นี่ครับเราก็กดยืนยันอีกรอบนะปึ้ง นี่ครับ on นะครับ นี่คือ0900ก็คือจะเปิดแอร์นะครับนี่ on แล้วนะครับ ครับแต่ถ้าเรากดอีกทีก็เป็นการยกเลิกนะครับ on คำว่า on ก็หายไปครับหลังเวลานะครับเมื่อกี้ครับ แต่ถ้าเรา จะตั้งปิดนะครับ อีกกี่ชั่วโมงปิดแอร์เราก็เนี่ยครับ เวลาเท่าไหร่เราปิดแอร์เราก็ต้อง นี่มันขึ้น 17:00 นะครับ เราก็ตั้งเลยครับ ตั้งตอนที่ว่ามันกระพริบอยู่เนี่ยครับ ถ้าเราช้าปุ๊บมันก็จะเลื่อนไปเป็นเวลาปัจจุบันนะครับเห็นไหมเลื่อนเวลาเป็นเวลาปัจจุบันครับ แต่เราก็ตั้งเลยครับ ตั้งปิดเท่าไหร่ดีครับตึงลดลงมา มันจะถ้ากดแช่มันจะเป็นทีละ10 นาทีครับ แต่ถ้าเรากดทีละครั้งมันจะเป็นทีละนาทีครับ นี่ครับ สมมติว่า 10:00 แล้วกันครับ ตั้งปิดครับ 10:00 เราก็กดย้ำที่เวลาอีกทีครับ ปึ้ง เวลาตั้งปิดแล้วตัวเลขออฟก็จะขึ้นนะครับ ถึงเวลา 10:00 แอร์ ของท่านก็จะดับไปนะครับ โอเค ตั้งปิดและตั้งเปิดผ่านไปนะครับ มาดู ตรงเทอร์โบนี่ครับ เทอร์โบนี่ก็ใช้เวลาใช้ในเมื่อกรณีที่แอร์ ห้องร้อนๆนะครับเราก็เปิดเทอร์โบตุ้งมีพัดลมจะแรงสุดนะครับ เพื่อระบายความร้อนในห้องนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าห้องจะร้อน ถ้าเรากดทีคือเป็นยกเลิกนะครับ เรากด light ครับ light คือ แสดง ไฟที่หน้าคอยล์เย็นนะครับ หน้าจอคอยล์เย็นครับ นี่ครับ light มีไฟ แต่ถ้าเรากดอีกทีคือยกเลิกนะครับ X fan ก็คือ มี ผมกด X fan แล้วครับ มีแต่พัดลมนะคือพัดลมจะ คือระบายละผิดจุดครับไล่ความชื้นครับ ไล่ความชื้นในระบบครับ ก็คือหลังเราปิดแอร์ไปเนี่ย คือ พัดลมคอยล์เย็นก็จะหมุนไล่ความชื้นภายในคอยล์เย็นอยู่ 10 นาทีแล้วก็จะดับไปนะครับ ถ้าใครกดปุ่มนี้ก็ปิดแอร์เสร็จยังไม่ดับก็จะเพิ่งตกใจนะครับ หลักๆที่ผมจะแนะนำในการใช้งานรีโมทก็คือ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน หลักๆก็คือตั้งในโหมด cool นี่ครับ โหมดจะไหลไปเรื่อยนะครับนี่ครับนี่เป็นโหมดไล่ความชื้นนี่เป็นโหมด พัดลมอย่างเดียวนี่ฮีเตอร์ครับในรุ่นนี้ไม่มีฮีเตอร์นะครับ นี่คืออัตโนมัติ ผมจะแนะนำให้ตั้งที่โหมดนี้ครับ โหมด cool เนี่ยครับเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยแล้วพร้อมกับการ ปรับอุณหภูมิขึ้นหรือลงครับ แต่ผมจะแนะนำให้ตั้งในช่วง 24 ถึง 26 องศาของกระทรวงพลังงานเพื่อการประหยัดไฟครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ